สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ คลิปนี้มาดึกครับ 4 ทุ่มเศษ15 มีนาคม 2567 ครับ วันนี้ จะมาเล่าให้ฟัง 3 ปัญหาหลังการรับเงินค่าป่วยการอสมครับ ที่มักจะเกิดขึ้นกับพี่น้องอสม ฟังดูครับปัญหาใดเกิดขึ้นกับท่านบ้าง แล้วแก้ไขยังไง ค่าป่วยการก็โอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมไปแล้วนะครับ 1,000 บาท แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมก็จะโดนหักไป 383 บาท 35 สตางค์นะครับ อันนี้ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆ ก็จะหักยอดเดียวนี้ ก็จบไป แต่ถ้าใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆ ก็จะหัก รายการที่ค้างร่วมด้วย บางคนอาจจะหักเพิ่มอีก2รายการ ก็เป็นนั้นว่าค้าง2เดือน ใครหักเพิ่มอีก1รายการก็ค้างเดือนเดียวทำนองนี้ครับ ใครหักหลายรายการกว่านั้นก็ค้างหลายเดือนกว่านั้น นี่ก็คือลักษณะ การหักชกสอสม 15 มีนาคม 2567 หลังค่าบริการ เข้า 1,000 บาทนะครับ เอาละครับ ซึ่งในวันรับเงินค่าบริการแต่ละครั้งจะมี 3 ปัญหาหลักๆ ดังนี้ครับ ปัญหาที่1ครับ มีอสมบางท่านไม่ได้รับเงินค่าป่วยการ เพื่อนเขาเงินเข้าไป 1,000 แต่ของเราไม่เข้า เอ๊ะมันเกิดปัญหาอะไร อันนี้ก็ จะพูดสั้นที่สุดครับ เดี๋ยวเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวต้องอธิบายยาวๆ พรุ่งนี้สักวันที่ 16 มีนา 67 พรุ่งนี้สัญญาว่าจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเดียวนี่ เพราะว่ามันมีปัญหาปลีกย่อยอยู่ว่า มันไม่เข้าเพราะอะไร แล้วก็แก้แต่ละอย่างแก้ยังไงต่อไปนะครับ วันนี้จะเล่าสั้นๆเท่านั้นเอง ว่าปัญหาที่1กรณีไม่ได้รับเงินค่าบริการ เราจะเอาเฉพาะพี่น้องอสมทำถูกต้องตามกติกาเป๊ะๆทุกอย่างนะครับ ก็คือในกรณีที่ท่านทำถูกต้องตามกติกาเป๊ะๆคือรายงานอสม1ก็ส่งนะครับ บัญชีที่รับเงินค่าบริการก็ยังเดินสะพัดอยู่บัญชีไม่โดนปิดโดนล็อกอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ค่าบริการมันไม่เข้าเฉยๆเลยนี่ เอากรณีนี้นะครับ ถ้าท่านใด ค่าป่วยการไม่เข้า แต่ทุกอย่างปกติบัญชีก็ ยังเดินบัญชียังใช้ได้อสม1ก็ส่งตามวันเวลาที่เขากำหนดไม่ได้ส่งช้าทำนองนี้นะครับ ใครค่าบริการ 1,000 ไม่เข้าให้ไปแจ้งคุณหมอของท่านด่วนนะครับ เพื่อคุณหมอของท่านจะได้รายงานไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและแก้ไขให้ต่อไป เดือนหน้าท่านจะได้2เดือนก็คือจะได้ของเดือนนี้ จ่ายพร้อมกับเดือนหน้าด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะต้อง ทำตามกฎกติกาทุกประการคือรายงานอสม1ก็ส่ง ทำนองนี้นะครับ เอาละครับปัญหาที่1ฟังไปแล้วนะครับ ปัญหาที่2ครับ ปัญหาที่2มีสมาชิกชกสอสม มีเงินในบัญชีธนาคารแต่ ไม่โดนหักชกสอสมเฉยเลยอ้าวทำไมไม่หักล่ะ นี่ปัญหาที่2นะครับ วิธีแก้ครับ ถ้าท่านไม่แก้มันก็จะไม่หักอยู่อย่างนี้แหละครับ คือถ้าท่านไม่แก้ไขอะไรเลยนี่มันจะไม่หักเดือนหน้ามันก็ไม่หัก นะ เพราะอะไรครับเพราะมันอาจจะเป็นที่ระบบของเขาระบบการหักเนี่ย มันมีปัญหามันไม่หักจากบัญชีนี้ มันไม่หักเฉยๆเลยนี่ ถ้ามันไม่หักของเรานี่ถ้าเราไม่แจ้งไปสมาคมให้แก้ไขเดือนหน้ามันก็ไม่หักเหมือนเดิมนี่แหละครับเพราะนั้นวิธีแก้ไขครับถ้าใครมีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหัก ให้ถ่ายหน้าสมุดบัญชีธนาคารที่จะให้เขาหักนั่นแหละ ที่เคยส่งไว้ตอนสมัครกันแหละนะครับ แล้วก็ เป็นบัญชีธนาคารที่ทำหนังสือยินยอมให้โอน ทำหนังสือยินยอมให้ธกสหักเงินจากบัญชีนี้ให้สมาคมชกสอสมท่านได้ทำหนังสือยินยอมส่งไปธนาคารไว้แล้วทำนองนี้นะครับ ก็ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารไป หน้าที่มีเลขที่บัญชีธนาคารธกสแล้วก็ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาชิก เจ้าของบัญชีนี้ด้วยท่านเป็นสมาชิกชกสอสมก็ถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชน มีชื่อนามสกุลของท่านด้านหน้าบัตรแล้วก็มีเลขประชาชน13หลักด้วยถ่ายเอกสาร2อย่างนี่แหละ เสร็จแล้วไปติดต่อคุณหมอของท่าน ให้คุณหมอของท่านประสานงานไปยังสมาคมให้ด้วยเพื่อให้สมาคมตรวจสอบว่าทำไมไม่หัก คุณหมอของท่านเขามีไลน์นะครับเขามีไลน์กลุ่มไลน์ติดต่อกับสมาคมชกสสมเขาก็จะรับเรื่องของท่านไว้ และ รับปัญหาของท่านไว้แล้วเขาก็จะแจ้งไปสมาคมว่าให้ตรวจสอบสมาชิกรายนี้ดูด้วยว่ามีเงินในบัญชีทำไมไม่โดนหักทำนองนี้ พอคุณหมอของท่านแจ้งไปยังสมาคมสมาคมก็จะตรวจสอบให้และถ้าหากว่าระบบมัน error มันไม่หักเขาก็จะแก้ไขให้ เดือนหน้าก็จะหักครับ ประมาณวันที่11เมษายนเดือนหน้าก็จะหัก ของท่านไม่หักมากี่งวดก็เอาเงินใส่บัญชีไว้ให้พอก่อนวันที่11เมษายนนะครับ ไปแจ้งคุณหมอของท่านนะครับถ้าใครไม่โดนหัก ปัญหาที่2ผ่านไปครับ ปัญหาที่3ครับ หักมากเกินไปทีนี้ หักมากเกินไปยังไง ก็แทนที่จะหักแค่ 383.35 บาท หักรายการอื่นๆร่วมด้วยบางคนหักเพิ่มมา2รายการบางคนหักเพิ่มมา1รายการ จาก383บาท35สตางค์ ทั้งที่เราก็มั่นใจว่าเราโดนหักไปทุกเดือนอยู่นะ ทำไมเดือนนี้มาหัก2ยอด3ยอดทำนองนี้แทนที่จะหักเฉพาะ 383.35 เอาแล้วครับถ้าท่านมั่นใจว่าท่าน โดนหักมาแล้วทุกเดือนไม่น่าจะมาหักของท่าน2ยอดหรือ3ยอดเดือนนี้ ท่านก็ปรับสมุดบัญชีธนาคารดู ปรับสมุดบัญชีธนาคารดูนะครับวิธีทำ แล้วก็ถ่ายเอกสารหน้าบัญชีธนาคารที่โดนหักล่ะ ถ่ายเหมือนทะเบียนบ้านเลยนะ ถ่ายไว้ใส่กระดาษด้านบนไว้ทำเหมือนบ้านเลขที่ของทะเบียนบ้านเลยแล้วก็ถ่ายหน้าสุดท้าย ที่มีการโดนหักหลายรายการนี่ หัก383.35แล้วก็หักรายการอื่นด้วยไปถ่ายเอกสารหน้าบัญชีธนาคาร แล้วก็ ถ่ายไว้ด้านล่างของสมุดบัญชีธนาคาร เสร็จแล้ว ท่านก็ไป ถ่ายในบัญชีธนาคารท่านเนี่ยถ่ายอันที่ย้อนหลังอันที่เคยหักแล้วอันที่มันตรงกัน อันที่มันเคยหักไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วมันมาหักอีกเดือนนี้อีกถ่ายยอดที่ตรงกันว่าเขาเคยหักไปแล้ววันที่เท่าไหร่แล้วมาหักวันที่เท่านี้อีกมันเป็นการหักซ้ำท่านมีหลักฐานแบบนี้ ท่านก็เอาไปแจ้งคุณหมอของท่าน นะครับ เอาไปแจ้งคุณหมอของท่าน ว่าเขาหักซ้ำรายการนี้หักวันที่15มีนาคมนี่เท่านั้นบาทแต่รายการนี้เคยหักไปแล้วเมื่อวันที่เท่านั้นเดือนนี้เท่านั้นบาทมันตรงกัน แสดงว่าเขาหักซ้ำท่านมีหลักฐานแบบนี้ ก็ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาชิกให้คุณหมอของท่านด้วยแล้วก็ถ่ายหน้าบัญชีธนาคาร ถ่ายวันสุดท้ายที่มีการหักด้วยแล้วก็ถ่าย ย้อนหลังไอ้ที่หักแล้วมันตรงกันนี่ด้วย ไปให้คุณหมอของท่าน คุณหมอของท่านเขาก็จะแจ้งไปสมาคมว่าของเรานี่ มีการหักซ้ำซ้อนเคยหักไปแล้วเดือนก่อนๆคุณหมอของท่านก็จะไลน์ไปยังสมาคมและมีข้อความไปยังสมาคมว่าให้ตรวจสอบให้ด้วยว่าไอ้ที่หักวันนี้มันเคยหักไปแล้วเมื่อเดือนนั้นเดือนนี้ สมาชิกเขาสงสัย สมาคมเขาก็จะตรวจสอบให้ว่าหักซ้ำ ซ้อนจากเคยที่หักจริงหรือเปล่าถ้าจริงเขาก็จะโอนคืนให้ท่านถ้าไม่จริงเขาก็จะชี้แจงกับผ่านคุณหมอกลับมายังของท่านกลับมายังคุณหมอของท่านคุณหมอของท่านก็จะมาตอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดก็คือเล่าให้ฟังว่า หลังรับเงินค่าบริการมักมี3ปัญหาแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ